ช่วง7 โมงค่ะ7 โมงจะปิด ค่ะ
ช่วงเช้าปิดไฟ7
ค่ะ
โมง
ค่ะ
ตอนเย็นละฮะ
ตอนเย็นเปิด6 โมงค่ะ
เปิดตั้งแต่6 โมง
ค่ะ6 โมงเย็นจนว่าถึงหัวเช้า7 โมงเช้า
โอเคครับ
ค่ะกินข้าวหุงนะคะ ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
พี่ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อมิกค่ะ
พี่มิก
ค่ะ
โอเคครับ ก็เพื่อนๆนะครับอยากจะมาเขื่อนสายชลนะครับก็นี่เลยครับมาหาพี่มิกได้นะฮะ แพสายชลนะครับก็จะเป็นแพ ที่ใหญ่พอสมควรนะครับ มีห้อง หลายหลังอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะนับให้ฟัง1 2 3 4 5มีหลังใหญ่ หลังที่6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ก็มีที่พักประมาณ <coughs> 28 นะครับรวมหลังใหญ่1 2 3 4หลังใหญ่มีทั้งหมด5หลังด้วยกันนะครับ แล้วก็มีโรงอาหารนะครับ มีพายัพให้ไหม
คายัก
เรือ
มี
มีให้ทุกหลังเลยเหรอฮะ
ไม่ทุกหลังค่ะแต่ว่าจอดตรงไหนเอาได้เลย
อ๋อเล่นได้เลยนะฮะ พี่มิกครับช่วงเช้านี่เรามีกิจกรรมอะไรทำไหมฮะ
ช่วงเช้า คนขับเรือ ไอ้คนขับเรือกับพี่เขานั่นกับว่าเรือ
อ๋อต้องถามกับคนขับเรือ
ตอนเช้า ค่ะตอนเช้าก็พาไปดูหมอกไหม
อ๋อต้องถามต้องคุยกับเขาเนาะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปที่ห้องพักนะครับว่า ในห้องพักมีอะไรบ้างนะครับ ปิ้งผมก็พักอยู่ที่ห้อง A4 นะครับ ในห้องนะครับก็ จะมีตู้ใส่สัมภาระนะครับ นี่เลยนะครับ มีน้ำให้2ขวดมีสบู่1ก้อน มีปลั๊กไฟไว้ชาร์จแบตนะครับ แล้วก็ ผ้าห่ม <laughs> ผ้าขนหนูผ้าห่ม2ผืนนะครับ นี่เลย มีพัดลมนะครับ ไหนลองทดสอบดูพัดลม อ๋อตอนนี้ยังไม่ปล่อยไฟนะครับทุกคน เรามาดูห้องน้ำกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับห้องน้ำสะอาดดีนะครับ ก็ อีกสักครู่หนึ่งนะครับพวกเราก็ จะเล่นน้ำกันนะครับทุกคน บรรยากาศ ดีครับแล้วก็ ออกซิเจนเยอะมากเลยนะครับที่นี่ ครับเดี๋ยวอีก สักหน่อยก็จะเป็นการเล่นน้ำนะครับพวกผมก็จะเล่นน้ำนะครับ
เช้านะครับเราจะ6:30นะครับพร้อมกันแล้วก็ลงเรือ
ครับผม
แล้วก็ออกไปชมหมอกดูวิวตอนเช้าเช้าครับ ก็กลับมาก็ประมาณ7:30นะครับทานข้าว
ครับผม
ตอนเช้าอาหารเช้านี่จะเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์ครับ
บุฟเฟ่นะฮะ
ครับผม
โอเคครับ
ครับครับผม
อันนี้คือเราพักอยู่ตรงนี้นี่คือท้ายเขื่อนไหมครับ หรือว่ามีแพไหมฮะ ข้างหลัง
มีครับมีอยู่ด้านใน โซนนี้มันจะมีอยู่แพไพรวันนะครับ แล้วก็ตรงนั้นจะมีจุดเดินป่าไปล่องแพดูถ้ำปะการัง
ถ้ำปะการัง
ครับผม
ว้าว
ไปได้เหมือนกันครับ ก็ใช้เวลาก็ประมาณ3 ชั่วโมงไปกลับ
3 ชั่วโมง
ครับผมเดินป่ากิโลครึ่ง
โอ้
ไปกลับ3 กิโล แล้วก็จะมี เดินปุ๊บนะฮะจะมีแพเรานั่งเป็นแพไม้ไผ่เป็นแพยนต์
โอ้
ใช้เวลาประมาณตรงนั้นก็ประมาณ15 นาที
คลาสสิกดีเนาะ
ครับผมแล้วก็ไปจอดแล้วก็เราก็เดินไปขึ้นไป เดินขึ้นไปประมาณนัก12 เมตรแล้วก็ จะมีถ้ำอยู่เขาเรียกว่าถ้ำปะการัง
ถ้ำปะการัง
ครับผมข้างในมันจะมีพวกหินงอกหินย้อย
อ๋อ คือ ตอนนี้ที่ผมมองเห็นก็คือช่วงนี้น้ำลดใช่ไหมฮะ
รถเยอะครับช่วงนี้รถเยอะครับ
ลดเยอะ
เดี๋ยวสักประมาณพฤศจิกา
น้ำถึงจะเยอะคืน
จิมา น้ำจะขึ้นอีกครับประมาณเดือนพฤศจิกา
ครับ คือถ้าเรามาช่วงพฤศจิกาเนี่ยก็คือได้วิวที่
สวยเหมือนกันครับเพราะว่าครับผม
เต็มอิ่มเนาะ ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
ก็ ตอนเช้าๆนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยว ไปดูหมอกกันนะครับ ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมเล่นน้ำนะครับ
ล่องเรือพายเรือเป็น
ครับทุกคนครับตอนนี้พวกเราก็ มา พายเรือพายับกันนะครับ น้ำเนี่ย น้ำอย่างเย็นเลยนะฮะ แล้วก็เขียวใสนะฮะ ไปกันครับ โอ้ ไป เลย
ทีมเรือ ทีมเรือเทพเทวา
ก็ ไปแล้วนะฮะพวกเรา ตอนนี้ก็ นี่ครับ สงบมากฮะ คือเราจะสังเกตได้ยินเสียง
ประเพณีแข่งเรือแคนู
สัตว์ร้องนะฮะ
หนูเห็นลิงด้วย
เออลิงเต็มเลยลูกลิงเต็มเลย
ในลิงอยู่ไหน
ลิงระวังลิงมันแย่งนะโดด
อ๋อ ลูกลิงนะฮะ คือ
ไม่ลูกหรอก
เราจะ
เย่กงตาม
สังเกตได้นะครับว่าที่นี่เนี่ย ยังคงความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะพายเรือไปฝั่งนู้นกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะพายเรือไปฝั่งนู้นกันนะครับทุกคนนี่นะนะฮะ ไปกันเลย กิจกรรมของที่นี่นะครับ ก็ เป็นกิจกรรมพายเรือพายัคแล้วก็ เล่นน้ำนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ ก็เป็นกิจกรรมดูหมอกเนาะ
อะไรนะ
นั่นก็
อันละ500เลยบ่
ฮะ ไม้พายเรือ คือ อ๋อ ก็อย่างนี้นะครับทุกคนคือ ค่ามัดจำไม้พายเรือนี่นะฮะ นี่นะฮะ เราต้องเก็บไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าที่แพสายชนนะครับ คือ คิดเงิน500 บาทนะฮะ ก็ เป็นการ
จมอยู่แล้วไม้พายจมไหม
สร้างความตระหนักให้กับ ผู้ที่มาเที่ยวนะครับคนที่พายเรือนะฮะ เดี๋ยวเราจะไป เกาะนู้นกันนะครับเผื่อเจออะไรเนาะไป พายเรือออกกำลังกายนะฮะ
ไอ้ปุ๋ย
ฮัลโหล เฮ้ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
ผู้หญิงเขาไม่อยากนั่งเรือป่ะ
ฮัลโหล
ต้องไปเอามาอีกลำทางนี้เรือเยอะอยู่ทางนี้
เดี๋ยวเราจะไปที่เกาะนะครับ โอ้โหโห ตอนนี้เราก็ พายเรือมาถึงเป้าหมายนะ เราก็จะลองขึ้นไปดูนะครับว่า โอ้โห มันก็ เป็นดินเหนียวนะฮะ เป็นลักษณะเหมือนดินเหนียวนะครับ คือ ช่องเราน่าจะเป็นช่วงแรกนะครับ ที่ได้เดินอย่างนี้หรือเปล่านะครับ
งู
โอ้โห
มีแต่รูอะไร
ข้างบนลมเย็นมาก โอ้โหมองเห็นแบบ โอ้โห สุดยอดนะฮะ
สวยมากเลย
สวยมากครับทุกคนข้างบนนี้นะครับ
สวยมากเลย
ข้างบนก็จะเป็น
สวยมากเลย
ทุ่งป่านะฮะ
อยู่นี่เด้อเดี๋ยวจะไปรับสาวๆก่อน
ยับ
ปล่อยก่อนนะครับ ไอ้จับเกาะ
นกอะไรวะเนี่ย
โอ้โห ที่นี่บรรยากาศสุดๆไปเลยครับ
นกอินทรีนกอินทรี
ลมจะมาประตูนี้ครับทุกคน ตรงที่ผมยืนอยู่นะฮะ อันนั้นก็จะเป็นนกอินทรีนะครับ อีกถ้าประมาณช่วง ที่ผมเคยมานะครับ ช่วงเช้าๆนะฮะก็จะ เป็นนกเงือกนะครับ แต่ที่เราไม่ควรเข้าไปคือป่าหญ้านะครับ เพราะว่าเราก็มองไม่เห็นว่ามีอะไรหรือเปล่า อย่าไปใกล้ครับ ผมไปทางนี้ด้วย อ๋อ คือ ไอ้ตรงนี้นะมันจะเป็นเหมือนแบบ มันจะเป็นเหมือนแบบ ดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวส่วน โฟกัสเดี๋ยวลื่นครับมานี่เรา ส่วน ข้างบนนะครับมันก็เป็นเหมือนแบบ ดินเหนียวแบบแห้งๆโฟกัสมานี่ครับนี่ครับ มันจะเป็นแบบดินเหนียวแบบแห้งๆนะครับทุกคน นี่ครับสมาชิกของพวกเรานะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับ
รอเทพก่อน
เดี๋ยว
ครับทุกคนครับตอนนี้พวกเราก็ได้มาอาศัยต้นไม้สองแง่งนี้อยู่นะครับ พวกเราก็ไกลจาก
เจ้าของเกาะ
แพที่เราพักประมาณ50ไหม500นะ
อุ้ย เป็นโหล
เป็นโลใช่ไหมครับ
200ประมาณ200-300 เมตร
บอกว่าเป็นโหลเนี่ย
เป็นโลใช่ไหม
ล็อกโล
ก็ตอนนี้พวกเรากำลังรวมพลอยู่นะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันนะครับ
หาไส้มาปิ้งไป
<laughs> ปิ้งหาไส้มาปิ้ง
คิดนี้เลย ติดต่อเลย
ได้ไหม
มาอยู่ได้
นะครับ
1 2
ฮึบ
แข่งเรือแข่งเรือ
ตายแข่งเรือ
เยี่ยม
ตายถ้าแข่งเรือ
มันจะระบมครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราจะมาตั้งชื่อเรือแต่ละลำกันนะฮะตอนนี้ชื่อ
คิตตี้
ชื่อเรือว่าคิตตี้ โอเคเรือนี้นะครับผม
ชื่อเราอะไรนะ
โอ้ยตั้งชื่อ
เทศอะไรนะ เทศเทวาเทศเทวา
เรือนี้ชื่อเทศเทวานะครับเรือนี้นะครับ
อรวาอรวี
เอาละเรือนี้นะ
ตอนนี้ล่ะ
ชื่อว่า
ชาบอลชาไทยทารี
ทารี
เราก็ดีนะเรา
ตอนนี้ ฮะตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ตรงเกาะกลางหรือว่าเป็นต้นไม้นะครับก็จะมีเรือ มาส่งอาหารนะครับนี่เรือมาส่งสินค้ามาส่งอาหารนะครับ
ต้มเดิมที่เรากินนั่นแหละ
ไม่เรากินเย็น
ส่วนฝั่งนู้นก็เป็นเรือชาวต่างชาตินะครับ นู่นครับผมฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไปไหนกัน อ๋อมันมีแพตรงนั้นใช่ไหม มีแพทางนู้น
นี่นะ Help me Help me
มือไม่ได้เรียกอะไร
Help me
เกาะอะไรมีเรือ
นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาพักตรงนี้อีกสักเล็กน้อยแล้วเราก็จะไป
แล้วกลับ
แล้วเราจะไปทางไหนดี
ไปกลับปะพี่
กลับเหรอ ไปเล่นน้ำครับโอเคครับก็เดี๋ยวเอางี้ไหมก่อนเราจะกลับเรือแต่ละลำก็ต้องประชันกันหน่อยสักเล็กน้อย ไป ตั้งลำครับ
โอ้ไม่ไปพี่ระวังขาพี่จีระวังขา
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ต้องถอยก่อนถอย
ต้นไม้
บอลแจ้ง
โอ้ ไปจิรวรรณหันหน้าไปทางโน้นตอนนี้ ก็พวกเรากำลังจะตั้มลำนะครับเรือแต่ละ ค่ายนะฮะ
อวยให้แล้วอวยให้แล้วอ่ะอวยบ้าง
เรือแต่ละค่ายนะครับก็ ส่วนเรือของเราก็อยู่ไกลหน่อยอ่ะจิรวรรณถือ กล้องหน่อยครับใส่ไว้ในมือนะฮะโอ้ตอนนี้เรือเทพเทวาไปแล้วครับทุกคน เอ้าจิรวรรณพาไปแล้ว ไป
อันละ 500
อ้าวแซงแล้ว
ไป
เอาเขาแข่งกันด้วย
เขาแข่งกันเขาแข่งกัน
ไปแล้ว
เอา
เอา ไป
เร็วเร็ว
เออ เออ เฮ้ย อับไว้ใช่ไหมพี่
แมปปี้ ที่ดิดนะครับ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไป ไปแล้ว ไป ไป ออกขาขวา
ชนชน
จ้าจ้า
เรือลำหลังหนักอะไรเรือหลังหนักอะไรหนัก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  ไปแล้ว กระแสข้าบ้านข้า เทวารีตามมาติดติด โอ้ยโอ้ย
ดับแล้ว ดับแล้ว ดับแล้วคือ
แต่หน้าจอแต่หน้าจอ
อ๋อ แบตก็จะหมดแล้วเช่นกัน เอ้ยแซงแล้ว เอาแซงกันหมดแล้ว เอาไปเหมือนอยู่ที่เดิมใช่ไหม
ได้แล้วครับทุกคน ไป อย่าคิดตีมาแล้ว
เทมาเล่นเครื่องขึ้นมาแล้ว
โอ้เทศบาลมาแล้วเว้ย
จะถึงฝั่งเลยป่ะ
เออ
number one เอา เร็วเทวาจะแซงแล้วเร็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 ว
เครับ
เร็วเร็ว
ไป
อรวี อะไรนะ
หมดแรงกันยัง
ไปดูเทวาเล่นเครื่องเทวาเล่นเครื่อง ตามน้ำ ตามวันชาไทยตามน้ำ ตามวันชาไทยเล่นเครื่องมาแล้วครับ อรวีน้องโตมีคนเดียวครับ
จะจับขาเมื่อย ไม่มือเมื่อยขา
เออถ้างั้นนักกีฬาเขาจะขึ้นเหมือนเนาะ
อ้าว
ไม่ข้างหน้าเขาเบาไอ้เราหนัก ข้างหน้าเขาเบา
ข้างหน้าเราเป็นแบบนี้
ซุกซุก ตีตื้นขึ้นมาแล้ว โฟกัสตีตื้นมาแล้ว
อย่านะ
โยก โยกเชวันโยก โยก
โยกได้จะช่วยไหมเนี่ย
ได้ โยกเลย
เอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
สามอย่างนี้ตัดกัน ปานจะไม่ปานกัน
ยังไงนี่
ถ้าคุณติดตรงนี้คุณก็จะเป็นที่โหลแหละเอ้าไป ได้อีก7 นาที
7 นาที
อ๋อถึงก่อน7 นาที ไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าใครแพ้ใครชนะทีเนี้ย อ้าย
ตัดยา
นั่นโจนโจน
ต้องเอามือออกมาจะหนีมือ
โอ้ยชาวบอลชาวไทยที่โลแล้วเจ้าอ่ะ <laughs> ไหนดูหน้าคนได้ที่โลดิ
เหนื่อยมากเลย
มา ไหนๆก็ แพ้แล้ว มา
โอเคครับทุกคน ก็ เป็นการออกกำลังกายตอนเย็นนะครับก็คือพายเรือนะฮะแต่บอกเลยว่า มันแล้วก็ สนุกมากนะครับ โอ้